ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Luxury Auto ช่องที่ผสมผสานนวัตกรรมและความหรูหราเข้าด้วยกัน ที่นี่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับข่าวสารล่าสุดของยนตรกรรมระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ สองพันยี่สิบหก Honda HR-V รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ของความสมดุลระหว่างความอเนกประสงค์ สมรรถนะและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม Honda ยังคงรักษาชื่อเสียงด้านความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม และรุ่น HR-V ปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การพัฒนาในทุกด้าน ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Honda HR-V ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากขึ้น สีขาวมุกที่สวยงามทำให้รูปลักษณ์ของรถดูสะอาดตาและทันสมัย กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่โคมไฟหน้าเลดทรงคมและเส้นสายตัวถังที่ดูโค้งมนช่วยให้รถมีความลู่ลมและสปอร์ตมากขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นหลังคาทรงคูเป้ที่ช่วยเพิ่มความปราดเปรียว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบและสปอยเลอร์ขนาดเล็กที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ทุกมุมของ HR-V ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและมีสไตล์อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ HR-V ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกสะดวกสบายและหรูหราเหนือระดับ วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในได้รับการคัดสรรอย่างดี เบาะนั่งนุ่มสบายและมีความทนทานสูง การจัดวางภายในเน้นความเรียบง่ายแต่มีความทันสมัย แผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่วยให้การเดินทางของคุณเชื่อมต่อกับทุกสิ่งได้อย่างสะดวก หน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลที่ชัดเจนและปรับได้ตามต้องการ ระบบควบคุมอุณหภูมิและไฟตกแต่งภายในเพิ่มบรรยากาศหรูหรา ขณะที่พื้นที่เก็บของและเบาะพับด้านหลังช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางกลายเป็นเรื่องง่าย ใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก Honda HR-V มาพร้อมสมรรถนะที่ผสานระหว่างความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาให้ทำงานอย่างนุ่มนวล ลดการปล่อยมลพิษและให้การขับขี่ที่เงียบสงบในบางตลาดมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ความมั่นคงและความสบายในการขับขี่ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล Honda ยังคงแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในทุกส่วนขององค์การออกแบบและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ขับอย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัย Honda ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มนี้ด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกป้องกันการชนด้านหน้า และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเส้นทาง ตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรงทนทาน ช่วยปกป้องผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะขับคนเดียวหรือเดินทางพร้อมครอบครัว HR-V ใหม่ให้ความมั่นใจและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง จากทุกมุมมอง สองพันยี่สิบหก Honda HR-V คือ SUV รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญทั้งเรื่องสไตล์และการใช้งานจริง มันคือการผสมผสานอย่างลงตัวของเทคโนโลยี สมรรถนะและความสะดวกสบาย Honda ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้รถยนต์ของตนตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่ โดยไม่ละทิ้งคุณค่าดั้งเดิมในด้านคุณภาพ และความน่าเชื่อถือ HR-V รุ่นใหม่นี้คือหลักฐานชัดเจนว่า Honda รู้ดีว่าผู้ขับขี่ต้องการอะไรและพร้อมจะมอบสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถนำเสนอรีวิวรถยนต์สุดหรูและข่าวสารล่าสุดจากวงการยานยนต์ได้มากยิ่งขึ้น และอย่าลืมกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ นวัตกรรมยานยนต์และรีวิวจากทั่วโลกเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของเราเร็วๆนี้